เกิดมาทำไม คนเราเกิดมาทำไม ก่อนอื่นคุณควรเข้าใจถูกต้องเรื่องโลกและชีวิตเสียก่อนว่า 1. คนเราตายแล้วไม่สูญ แต่เรายังต้องเกิดอีกนับชาติไม่ถ้วน ตราบใดยังปราบกิเลสในตัวเองยังไม่หมด ก็ยังต้องเกิด 2. กรรมดีกรรมชั่วทำแล้วมีผลแน่นอน และจะส่งผลทั้งในชาตินี้และชาติหน้าไม่หายไปไหน 3. นรกสวรรค์มีอยู่จริง เมื่อทำความเข้าใจถูกต้องถึงจุดนี้แล้ว เรื่องแรกที่เราควรนึกถึงก็คือทำอย่างไรจึงจะปิดนรกให้ตัวเองได้ หรือมีทางใดบ้างเมื่อตายไปแล้วจะทำให้ไม่ตกนรก และมีแต่สุคติเป็นที่ไป คุณถามว่าคนเราเกิดมาทำไม ตอบแบบรวบรัดว่าคนเราเกิดมาเพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อยกระดับจิตใจของตนให้สูงขึ้น และเพื่อสั่งสมบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับ เมื่อบุญบารมีเต็มส่วนแล้วก็สามารถปราบกิเลสในตัวได้หมด พ้นจากทุกอย่างถาวรเข้านิพพานตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ในที่สุด เป้าหมายสุดท้ายของมนุษย์ทุกคนเป็นอย่างยิ่งแต่คนเราโดยมากมักจะไม่ค่อยรู้กัน คุณเองก็เช่นกัน ในขณะนี้คุณยังไม่ได้บวช ยังต้องทำมาหาเลี้ยงชีพ ดูแลครอบครัวอยู่ จึงจำเป็นจะต้องมีแนวทางหรือหลักในการดำรงชีวิตอยู่ในโลก ซึ่งมีอยู่4ประการดังนี้ 1. มีสัจจะคือต้องเป็นคนจริง คนตรง ซื่อสัตย์ คนส่วนมากในสังคมปัจจุบันมีนิสัยชอบโกหก พูดไม่จริง พูดหล่อแหละ เอาตัวรอดไปวันๆ จนไม่น่าเชื่อถือ เราต้องไม่เป็นคนอย่างนั้น ต้องเป็นคนตรงและจริงต่อหน้าที่ จริงต่อการงาน ตรงต่อเวลา จริงใจและซื่อสัตย์ต่อบุคคลอื่น และจริงต่อหลักธรรม ตลอดจนคุณความดีต่างๆ ความไม่หล่อแหละเหลวไหลและจะช่วยลดความหวาดระแวงของผู้อื่นลงได้ ทำให้เราเป็นคนมีเครดิตดี มีความน่าเชื่อถือ เป็นผู้เดินอยู่บนหนทางแห่งเกียรติยศตลอดชีวิต 2. ต้องหมั่นฝึกฝนตนเองด้านการงานอาชีพ ฝึกฝีมือให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ จากคนธรรมดาที่ช่วยตนเองได้เลี้ยงตัวรอดเป็นคนมีฝีมือเชี่ยวชาญเฉลียวฉลาดทันโลกทันคนรวมทั้งสามารถหยุดตนเองไม่ให้ถูก ครอบงำ ถลำลงสู่ความชั่วได้ และเมื่อเกิดกิเลสกำเริบ ก็ให้สามารถข่มใจตนเองได้ไม่ทำอะไรที่ไม่ควรนี่คือหนทางแห่งปัญญา 3. มีความอดทนอดกลั้นทางร่างกายและจิตใจไม่ว่า ต้นเหตุจะมาจากเหตุภายนอกหรือภายในกล่าวคือสามารถทนต่อความลำบากตรากตรำจากสายลมและแสงแดดทนร้อนทนหนาวทนต่อความ เหนื่อยเมื่อยล้าเจ็บปวด ทนต่อการกระทบกระทั่งเจ็บใจจากคนอื่นได้ แม้ในที่สุดทนต่อความยั่วเย้า ยั่วยวนอารมณ์ จากกิเลสในใจเราได้ใครที่ทนต่อสิ่งเหล่านี้ได้ย่อมเป็นคนแข็งแกร่ง บุคลิกสง่างามทำการงานใหญ่ให้สำเร็จได้นี่เป็นหนทาง ของการได้ทรัพย์ 4. สามารถ สละอารมณ์ บูดเน่าสละความตระหนี่ออกจากใจได้ เป็นคนมีอารมณ์แจ่มใสเป็นปกติมีความเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นเป็นนิจเป็นที่รักของมหาชน ผู้ที่ปฏิบัติตนได้อย่างนี้จะทำให้ ผู้อื่นช่วยเหลือกิจการงาน และคอยปกป้องเหตุภัยต่างๆให้ นี้เป็นหนทางแห่งการได้มิตร หากผู้ใดสามารถประพฤติปฏิบัติตามหลักสี่ประการนี้ได้แล้ว ก็จะไม่สงสัยตัวเองอีกต่อไปว่าเกิดมาทำไมรู้แต่ว่าชีวิตมีค่าคือประโยชน์ได้ และแม้จะไม่รู้ว่าเป้าหมายสุดท้ายของชีวิตคืออะไร ถึงเวลาก็จะบรรลุถึงเป้าหมายนั้นเอง เพราะได้เดินเข้ามาตามเส้นทาง ที่ถูกต้องนี้แล้วตามลำดับ